ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Mazda สาม เครื่อง สองพัน ปีสิบเอ็ดครับ
เป็นสองนะพี่
น้ำยาแอร์น้อยมากครับ น้ำยาแอร์น้อยมากเลย
ไม่เคยเลยนี่พอมันเกิดนั่นแหละผมว่าคือตอนเช้ายังไม่เท่าไหร่มันยังพอมีเย็นแต่กลางวันเนี่ยจบเลย
อ่า
ออกเป็นฮีเตอร์เลย
อ่า
เดี๋ยวจะฮีเตอร์เลย
อ่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจสอบเบื้องต้นเจอแผงคอนเดนเซอร์รั่วนะครับ แผงข้างรั่วคอนเดนเซอร์รั่วครับข้างนี้ คอนเดนเซอร์รั่ว ในหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูความเย็นหน่อย แต่มันมีแค่ แค่สองตัว เดี๋ยวจอดดูกันนะจอดดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอย่างไร ดูความเย็นหน่อยครับ รถไม่เคยทำอะไรเลย เจ้าของรถบอกไม่เคยทำอะไรเลยครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไปส่องกล้องดูครับ ส่องกล้องดูสภาพความเย็น Mazda สาม สภาพความเย็นก็ยังโอเคอยู่ครับ แต่ยังไม่มี ยังไม่มีคราบ คราบน้ำมันที่ชัดเจนนะครับ สภาพยังโอเคอยู่ครับ อ่า เออใช่ใช่ คันนี้น้ำยาแอร์หายครับ น้ำยาแอร์เหลือน้อยมาก โอเค คอยเย็นถือว่าสภาพยังยังดีอยู่ฟิลเตอร์ถอดมาแล้วครับฟิลเตอร์ดำ น่าจะตันด้วยครับตันด้วย ฟิลเตอร์ดำและตันด้วยครับตันฝุ่น ฝุ่นเข้าไปตันเต็มแล้ว อ่ะเราเช็คละเอียดก่อนครับไปเข้ากันทีนี้ มาส่องดูด้านนอกครับดูแผงคอนเดนเซอร์มีรอยดำๆมีสองจุดคือ คือรอยรอยรั่วนะครับรอยรั่วสองจุดเนี้ยดำๆที่ เห็นอยู่ในกล้องนะครับ ก็ส่อง ดูที่แผงคอนเดนเซอร์ด้านหน้านะครับ รั่วชัดเจนนะครับ ส่องด้านในนะครับ เห็นจุดดำๆ รถคันนี้ Mazda สามก็เปลี่ยนลูกศรหัวโล แวคคัมเติมน้ำมันคอมใช้ก่อนครับเจ้าของรถบอก อ่าแล้ววันหลัง ถ้าหมดอีกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำตามคำสั่งของเจ้าของรถ รถคันนี้ก็มาไกลครับมาจากบางบ่อนะครับ ข้างในก็ทำการประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังจะทำการ เติมน้ำยาแอร์ครับเราจะทำการเติมน้ำยาแอร์แล้วครับนี่ปล่อยน้ำยาแอร์เข้าไปแล้วครับ ปล่อยน้ำยาแอร์เข้าไปแล้วจะทำการเติมยาแอร์นะครับ นะครับก็เช็คเบื้องต้นก็เจอแผงคอนเดนเซอร์รั่ว ส่วนคอยเย็นเช็คแล้วก็ไม่น่าจะรั่ว ดูสภาพแล้วสภาพคอยเย็นก็ยังดูดีอยู่ครับ ปล่อยน้ำยาครับปล่อยน้ำยาเข้าระบบแล้วครับ ปล่อยน้ำยาเข้าระบบแล้วครับ ปล่อยน้ำยาเข้าระบบแล้ว เช็ดมือสักหน่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าแล้วตอนนี้ปล่อยน้ำยาอยู่ปล่อยน้ำยาเข้าระบบอยู่นะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าระบบอยู่ครับ ปิดเจแล้วครับปิดเจปิดเจแล้ว ก็ ปิดเจแล้วก็เตรียมเครื่องมือ เพื่อไปทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับกำลังหาเครื่องมืออยู่ หาเครื่องมือที่จะไปเร่ง เครื่องยนต์นะครับ ได้ได้เครื่องมือไปแล้วครับก็จะไปสตาร์ทเครื่องแล้วครับ จะสตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์นะครับอันนี้ เติมยาแอร์ใช้ก่อนแล้วค่ำเติมยาแอร์ใช้ก่อนครับ
ง่ายกว่า
สตาร์ทเครื่อง เปิดแอร์แล้วครับ คอมก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยๆ ดังแก๊กแก๊กหน่อยๆครับ
ที่ดีกับเครื่องบินอยู่เนี่ย
เราเติมน้ำมันคอมให้แล้วครับเติมน้ำมันคอมให้แล้ว
สามแยกคือ
นะครับ
คือผมมีรถคันเดียวผมเลยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ข้างหน้า
สตาร์ทเครื่อง กำลังเดินมาจาก
ผมไปที่ระยอง
จากในห้องโดยสาร
แล้วมันเป็นเนิน
ก็มาทำการเติมน้ำยาแอร์ครับ
ทาง มันขึ้นทางมา มันเป็นเงิน
ตอนนี้ก็แวะ เติมยาก่อนครับ
มันก็ไหลปั๊บก็จะมองหาว่าดูมา ปึ้มไฟหน้าระเบิดตาตา วิ่ง คือไอ้คันหน้าหน้ามันเบรกเอารถจอดเขาถอยหลังออกโอ้ปล่อยแล้วตก อันนี้ผมไปไปติดไบโอเขาถนน แต่คือรถตู้อ่ะผมไปรถตู้นะถ้ารถตู้ออกก่อนเนี่ยแต่ว่าทางเขาไม่ไหน ผมเนี่ยแบบที่ไป ล้อผมไอ้เนี่ยตลกไอ้เนี่ยเขาเปิดก็ไม่เกี่ยวกับเยอะเนี่ยดูที่ที่เนี่ยไบโอเขาเปิด มันไม่ใช่ มันไม่ต้อง มันหันแรกที่เหลือมัน ไม่เยอะมันลอยแต่ลง แต่ว่าไอ้เนี่ยเข้าไป ต้องจริงเนี่ยมันก็เลยมาเป็น คนไร้อะไร ไม่ได้ของคุณนะที่เขาไม่รู้
ก่อนเลยแบบพานั่งไปเที่ยวดีได้ ไหว้หลวงพ่ออีเสร็จแล้วผมก็จะพานั่งหาอะไรกินริมหาด หาดบ่อยๆ
ไอ้ที่ไม่ไม่เคยทำ
เดิมเลยนะอันรอยนั้นน่ะโดนมอเตอร์ไซค์ผมไปจอดรถที่ อะไรนะสำโรงอ่ะสำโรงอ่ะ มันมีที่จอดรถแต่ก่อน แล้วขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นมาตอนแรกผมใช้จอดตรงนั้นนะ แล้วข้างหลังที่ผมจอดเนี่ยเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ แล้วเขาเสร็จเก็บไปอ้อมผมเดานะเขาพยายามจะมุดออกรูที่รถผมจอดอยู่ แล้วไปไม่พ้นไอ้แฮนด์เบรก ไอ้รอยขีบนั่นน่ะ เฮงเลย แค่นี้แหละพี่ใช้มา เนี่ย สิบกว่าปีอะ
ดูดูแลดูแลไม่ค่อยดี
จริงๆจริงๆผมว่า ผม ไม่ถึงกับดีพี่แต่ว่า ต่างอะ เซล่า เต็มไปหมดเลย
ตัวนี้ผมให้สามพันกว่าตัวไอ้ตัว ตัวเล็กๆผมมันตัว
อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยยากพี่มันพลึกเหมือนกัน เสร็จแล้วเราไปดูลูกหมาก
แอร์ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้ว
บางทีเรามองข้ามแต่ยางรัดเนี่ย
คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดแล้ว
นอก แล้วก็ของผมที่เป็นบ่อยคือปัญหาของผม ขาวใช้วัสดุที่ว่า ติดวิศวกรรมเป็นที่ฝรั่งมา เขาจะกินไปถ้วย ถ้วยรัดอัดเข้าไปแล้วก็เอาลูกหมากโบ๊ะ อ่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่ที่ว่าเขาใช้วัสดุอะไร ผมเคยไปคันเก่าผมเคยไปทำ คนรู้จักกันเขาเป็นร้านทำลูกหมากสิบล้อพี่
อืม
ล้อเลยใช่ไหม
จอดครับสี่ล้ออยู่
ต้องต้อง
ดีอยู่พี่ดีอยู่
ต้องหาแบบนี้ต้องหาแบบนี้อืม
ดีอยู่ ใช้ได้นานแล้วแหละ ใช้ได้นานเสร็จแล้วก็ไม่ทันได้หมดอายุ จาก standard ก็เปลี่ยนเป็นแห้ง standard แล้วเริ่มต่ำติดพื้น
อืม
คันเก่าผมมีปุ่มยางอ่ะ
อืม
โหลดอ่ะ
อืม
แอดเลย
มี
มัน
มีความสุขที่ว่าเรามีความรู้เรื่องนี้นะ คือมันเราคุยกับช่างได้ด้วย
อ่าผมก็เฮ้ยเรารู้ปัญหาแต่ว่าผมเข้าไปหาเขาผมจะไม่ไม่อะไรผมเข้าไปปุ๊บเปลี่ยนถึงอาการมีร้าน อย่างถ้าช่างประจำผมเนี่ยผมเข้าไปผมก็บอกเลย ปุ๊บมานี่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 เอาของมาแล้ว
อืม ไม่ก็คือปลายหัวฉีดปลายหัวฉีดมันแหละเปลี่ยนก่อนไง
อ๋อครับ
ถ้าถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยประมาณหมื่นแปดเสร็จแล้วก็ค่าค่าจูนสามพันห้า ผมบอกว่าเออทำไมแล้วก็ไอ้ไอ้ ก็ไปสองหมื่นกว่าแต่ไม่ได้จ่ายผมนะต้องจ่ายเขา
อ่า
ผมก็บอกว่าคือเอางี้ขอเราแก้ให้โอเคเนี่ยเขาเขาคืนให้อีกแล้วจ่ายจ่ายค่าสองห้าแล้วจ่ายเขานะไม่ได้จ่ายผมนะ เนี่ยผม ก็ก็นี่แหละผลสุดคือว่าผมก็เลยต้องค่อยจ่ายไปเออมีมามีปัญหาไหมผมก็เลยผมก็เลยมามาดูในเน็ตมันก็จะมีหลายที่คือเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ปลายหัวฉีด อืมก็เปลี่ยนทั้งหัวเลยแต่ว่าเอ๊ะทำไมเข้าศูนย์หรือศูนย์ใหญ่เลยนะไม่เห็นบอก ออกมาก็ก็ต้องไปซื้อมาอีก นะก็โอเคอัตราการเร่งก็โอเคแต่ผมบอกว่าต่อไปก็มีปัญหาอีก ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเราเราก็หาข้อมูลนะผมบอกว่า เราก็มีความรู้ตรงนี้แหละแต่ก็เออหัวฉีดต้องดูแลแต่ถ้าเปลี่ยนหัวฉีดทั้งสี่ต้นมันแพงอยู่แล้วเขาก็รุ่นนี้เขาก็มีเปลี่ยนปลายหัวฉีดกับโอลิงเนี่ยที่ว่านั่นแหละ แต่ก็เปลืองไม่ถึงหมื่นทั้งสี่ต้น ผมก็เลยบอกไปไปไปหาทำหัว
อืม
แต่ตอนนี้เข้าศูนย์ตลอดผมว่าผมทำดีกว่า
ผมว่าถ้าถ้าอู่นอกไม่ถึง
นะไม่น่าถึงเนาะแต่เราไม่เราไม่มีข้อมูลตรงไหนไง
เพราะราคาเนี้ยราคาเนี้ย
เออ
ถ้าถามผมนะผมไป search ก่อนเลยว่าหัวฉีดมือสองราคา
หัวฉีดนะเออ
เปลี่ยนทั้งหัว ไม่น่าถึงขนาดนั้น
อืม
เปลี่ยนทั้งหัวแล้วคือก่อนจะเปลี่ยนสมมุติว่าพี่จะเปลี่ยนแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ผมควรล้าง ล้างไอ้หัวฉีดที่ผมพูดนะ ล้างให้เต็มระบบเลย
อ่า
มีอะไรต้องล้างคือเขาจะมีเครื่องพอเสียบเข้าไปแล้วกด
อ่าอ่าอ่า
มันจะฉีด แต่ว่าที่แหละผมอ่ะผมรู้ชื่อ บี เอ็ม อ่ะ แต่คือ บี เอ็ม ถ้า คนเล่น บี เอ็ม จะไปอู่เนี้ยผมจำชื่อเขาไม่ได้
อืมเหรอ เริ่มหามือ
เพราะว่า รุ่นน้องผมอ่ะ
ก่อนตรงก่อน หักหมดเลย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 เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย